ืัอน,นี้จะพาเบิงเป็ดน,น้อยตัวนี้มันเป็ดน้อยอายุได้สองอาทิตย์ละตัวนี้ไงละกินเก่งน่นอนเป็ดของเขาอนุบาลในอนุบาลกันเนาะครบสามอาทิตย์ก็จะได้ลงวัคซีนอ,ะอ่ะขอกหนึ่งตัวนี้จะเป็นรุ่นน้อยลงมาตัวนี้อายุได้หนึ่งอาทิตย์ตัวนี้ ันยังได้ร่อมผ่าอยู่ตอนนี้เนะาะสองอาทิตย์ค่อยได้เอาผ่าออกรุ่นนี้มันรุ่นครบได้สามอาทิตย์แล้วเนาะหาก็ลงวัคซีนโมเนีอันนี้ลงวัคซีนดาเพกไปหรือวัคซีนกำโรคเป็ดในสามอาทิตย์ลงวัคซีนโมเนียยังกลิ่นเก่งคือเก่านะ ้ยสิจ,จับไปเบนตัววันบาตัวในี่ซ้ำไดอันนี้สามอาทิตย์เน่อนี่าจะประมาณโลหนึ่ง